สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกับดิฉันมุกธนิการมณีขาวใน ecc focus ทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงแบบนี้นะคะเท่าที่ลองสังเกตดูวันนี้เนี่ยเชื่อว่ายังมีหลายท่านที่ใช้รถไฟในการเดินทางกันอยู่แล้วลองนึกภาพถ้าเกิดเรามีรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินแล้วคะแน่นอนว่าการเดินทางต้องสะดวกแล้วก็รวดเร็วเพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้พามาดูความคืบหน้าของโครงการ High Speed Train อีกครั้งหนึ่งค่ะต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในช่วงการส่งมอบพื้นที่ก่อสร้างแต่ในช่วงที่ผ่านมาผู้บริหารโครงการเองเขาก็มีแนวคิดนะคะว่าอยากให้โครงการนี้เกิดขึ้นอย่างยั่งยืนแล้วก็คำนึงถึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในทุกมิติค่ะเพราะฉะนั้นเขาก็เลยมีการรวบรวมผู้ที่มีคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาวิชาชีพแล้วตั้งเป็นคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนค่ะซึ่งเดี๋ยววันนี้จะพามาฟังความคิดเห็นที่หลากหลายของแต่ละท่านกันไม่ว่าจะเป็นในมุมของเศรษฐกิจสังคมการสร้างงานสร้างอาชีพต่างๆนะคะลองดูกันว่ามีอะไรบ้างค่ะ
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินเป็นโครงสร้างพื้นฐานหลักของ อี อี ซี ซึ่งเป็นหัวใจของการพัฒนาประเทศในเวลานี้ ด้วยเหตุนี้บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบินจำกัดจึงให้ความสำคัญไม่เพียงแค่ด้านเศรษฐกิจแต่ยังคำนึงถึงประโยชน์ต่อคนในพื้นที่ ซึ่งการเชิญผู้ทรงคุณวุฒิจากหลากหลายสาขาเข้าร่วมเป็นคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนจะร่วมกันขับเคลื่อนเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาประเทศในทุกมิติค่ะ โดยคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนทั้งเจ็ดท่านได้แก่ ศาสตราจารย์ดอกเตอร์สุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ดรวิวัฒน์ศัลยคำธรประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียง หม่อมหลวงดิษฐปนัดดาดิศกุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงในพระบรมราชูปถัมภ์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุรัตน์อนันทนาธรอาจารย์ประจำภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพานายธีรินทร์ธัญวัฒนกุลประธานหอการค้าจังหวัดชลบุรีและนายต่อพงษ์เสลานนท์นายกสมาคมคนตาบอดแห่งประเทศไทย การแต่งตั้งคณะที่ปรึกษาในครั้งนี้ต้องการเปิดโอกาสให้ทุกภาคส่วนเข้ามาร่วมพัฒนาซึ่งจากการประชุมสัญจรเส้นทางรถไฟสายตะวันออกจากสถานีมักกะสันสถานีรถไฟพลูตาหลวง คณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนต่างก็มีมุมมองที่เป็นประโยชน์ต่อโครงการค่ะ และวันนี้มุกจะพาคุณผู้ชมไปฟังความคิดเห็นของคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืน เรามาเริ่มกันที่ศาสตราจารย์ดรสุชัชวีสุวรรณสวัสดิ์อธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังที่ได้เสนอให้มีการจัดตั้งสถานีในพื้นที่เขตพระจอมเกล้าลาดกระบังซึ่งเป็นศูนย์กลางของชุมชนนิคมอุตสาหกรรมโรงเรียนมหาวิทยาลัยเพื่อให้นักศึกษาบุคลากรและประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์สูงสุดจากโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินที่กำลังจะเกิดขึ้นค่ะ
ที่จริงแล้วสถานีที่สำคัญที่เรากำลังจะไป ก็คือสถานีพระจอมเกล้าบวกกับสถานีหัวตะเข้ ทำไมสถานีพระจอมเกล้าเป็นสถานีที่มีความสำคัญ เพราะว่าเฉพาะอาจารย์เฉพาะนักศึกษาอย่างเดียวก็ สามหมื่น คนเข้าไปแล้ว ยังไม่นับชุมชน ต้องเข้าใจนะครับว่าผังเมืองกรุงเทพนั้นยังมีปัญหามาก ชุมชนหลักบริเวณนี้ที่ผมเรียนไปแล้วนอกจากร่มเกล้ายังมีชุมชนที่เรียกว่านิคมอุตสาหกรรมลาดกระบัง ตรงนั้นเป็นแสน โรงงานอุตสาหกรรมชั้นนำอยู่ตรงนี้ทั้งนั้นเลยครับ ตรงนี้จะไม่มีทางออกเลย จะออกได้เพียงสองทางเท่านั้นเองก็ออกไปทางรามอินทราซึ่งก็อ้อมเมือง เขาก็อยากจะออกมาทางนี้ก็คือออกมาทางอ่อนนุชเพื่อที่จะมาขึ้นรถไฟที่สถานีพระจอมเกล้าศรีโนตะเข้หรือมาแอร์พอร์ตลิงก์ถนนมีเส้นเดียวคือถนนฉลองกรุงตรงนั้นจะเป็นดินแดนที่รถติดมากที่สุดเผลอๆจะมากกว่าสุขุมวิทด้วยซ้ำนั้นตรงนี้ถ้าเกิดรถไฟมาก็จะช่วยแก้ปัญหาเรื่องการจราจร และการออกของพื้นที่ของจำนวนคนที่หลายแสนคนและแน่นอนในอนาคตเป็นล้านคนแน่นอน
ด้านมุมมองของดรวิวัฒน์ศัลยกำธรประธานสถาบันเศรษฐกิจพอเพียงได้เสนอให้บางปะกงที่จังหวัดฉะเชิงเทราเป็นแหล่งผลิตอาหารเพื่อป้อนให้คนในพื้นที่ อี อี ซี และพื้นที่ใกล้เคียง โดยทำในรูปแบบ partnership ค่ะดึงคนในพื้นที่ให้มีส่วนร่วม
ในโซนแปดริ้วเนี่ย ที่ถ้าเราทำเป็นเมืองลูกหลวงสมมติว่าโซนอุตสาหกรรมโซนท่องเที่ยวมันมีอยู่แล้วเรามีข้อมูลอยู่ทั้งหมดเลยตั้งกันเลาะตลอดส่วนใหญ่จะเป็นเลาะริมทะเลไปตั้งแต่เมืองชลไปจนถึง ศรีราชาไปจนถึงสัตหีบนู่นเลยตลอดแนวมันจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวอยู่แล้ว อุตสาหกรรมก็จะกำหนดเป็นโซนโซนโซนแล้วมีนิคมอุตสาหกรรมอยู่เต็มไปหมดเลยย่านนั้น แล้วก็ยังมีโซนท่องเที่ยวเช่นตลาดน้ำสี่ภาคเนี่ยเฉพาะตลาดน้ำสี่ภาควันหนึ่งมีคนเป็นหมื่นนะครับ มีคนผ่านเป็นหมื่นคน นะถ้าเราเชื่อมโยงตรงนี้ให้ดีเนี่ย ทุก stakeholder จะได้ประโยชน์หมดผู้ผลิตอาหารเกษตรกรนะพ่อค้า นักอุตสาหกรรมนัก ร้านอาหารโรงแรมอะไรทุกกลุ่มเนี่ยจะแชร์ประโยชน์กันหมดแต่ว่าที่สนใจก็คือ เราต้องสร้างระบบการร่วมมือกัน นะซึ่งในระดับโลกเขาเขียนไว้ใน เอส ดี จี ข้อ สิบเจ็ด ทำไงจะเกิดความเป็น partnership ขึ้นผมคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่
ขณะที่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรธรธำรงนาวาสวัสดิ์รองคณบดีฝ่ายกิจการพิเศษคณะประมงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้พูดถึงโอกาสการพัฒนาเมืองศรีราชาหลังการพัฒนารถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินที่ไม่เพียงรองรับภาคธุรกิจและการลงทุนในพื้นที่แต่ต้องต่อยอดสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนนั่นเองค่ะซึ่งก็นับว่าสอดคล้องกับความเห็นของผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอนุรัตน์อนันทนาธรอาจารย์ประจำภาควิชารัฐประศาสนศาสตร์คณะรัฐศาสตร์และนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพา ที่แนะยุทธศาสตร์การเข้าใจเข้าถึงการพัฒนาที่ยั่งยืน
เรื่องของการท่องเที่ยวก็แน่นอนว่าเกาะสีชังเป็นการแบบกรีนเป็นแบบเรื่องของการขี่จักรยานเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวประวัติศาสตร์เราอาจจะต้องไปช่วยในเรื่องของเรือที่จริงตอนนี้ก็มีอยู่แล้วที่ท่าเรือเกาะลอยให้มันได้มาตรฐานความสะอาดหรืออะไรต่างๆช่วยสนับสนุนเขาในลักษณะนี้ของการฟีดรถไฟเข้ามาที่ที่ที่แต่ละที่เนี่ยมันก็มี ฟีดออกไปข้างนอกกระจายไปเพื่อให้คนใช้เวลาในนั้นเสร็จแล้วก็ ตรงนั้นเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างยั่งยืนที่คงจะต้องดูกันต่อไป
เรื่องของชุมชนนะฮะผมเรียนว่า จริงๆแล้วเนี่ย มันมีสิ่งดีๆที่สอดแทรกอยู่ในชุมชนตามแนวเส้นทางรถไฟนี้เยอะ ตรงนี้เราเก็บข้อมูลแล้วเราดูซิว่าเราจะมาเชื่อมโยงกันไงแล้วก็เราจะทำให้ ให้อุตสาหกรรมหรือว่าธุรกิจของชาวบ้านของชุมชนตรงนี้เขามาได้ประโยชน์ตรงนี้ด้วยเพราะฉะนั้นถามผมว่าเราจะรู้ได้ไงเราต้องลงไปคุยกับเขา ผมเองนะฮะได้คุยกับคุณคุณก๊อฟนะครับในฐานะที่เป็นคนอยู่พรรคด้วยกันว่าเดี๋ยวอาจจะต้องทำโครงการมานำเสนอทางที่ชุมชนว่าทำยังไงที่เราจะลงไปคุยกับชาวบ้านตรงนี้แล้วก็เอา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 ไอเดียนี้แล้วก็มีโปรแกรมในการพัฒนาเขาขึ้นมานะฮะสิ่งที่ นอกจาก ทางเครือ ซี พี จะมาช่วยในเรื่องของการพัฒนาพัฒนานอกจากภาคการเกษตรแล้วผมว่าอีกตัวนี้สำคัญก็คือเรื่องของการการบริหาร วิสาหกิจชุมชนธุรกิจชุมชนหลายๆแห่งนะครับประสบปัญหาว่าก่อตั้งแล้วไปต่อไม่ได้อีกตัวหนึ่งนะฮะที่เราพยายามผลักดันคือว่าคนรุ่นใหม่กลับไปสู่บ้าน ถามว่าถ้าหากรายได้มันไม่มันไม่จูงใจคนรุ่นใหม่จะกลับไปหรอก นะเพราะฉะนั้นต้องต้องผมคิดว่าต้องต้องต้องสร้างลักษณะของความเป็นผู้ประกอบการเข้าไปสู่หัวใจของคนรุ่นใหม่ในการไปพัฒนาสิ่งดีๆงามๆของชุมชนท้องถิ่นขึ้นมานะผมก็ฝันเห็นว่าเอ่อรถไฟความเร็วสูงเราเนี่ยมันจะทำให้ชุมชนตรงนี้เนี่ย สามารถที่ตอบโจทย์ของการพัฒนาที่ยั่งยืนตามเป้าหมายของบริษัทและเป้าหมายของประเทศได้
และนี่ก็คือมุมมองของคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูมิติอื่นๆกันบ้างค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจการสร้างงานสร้างอาชีพเพราะแน่นอนอย่างที่เน้นย้ำอยู่เสมอนะคะว่าโครงการใหญ่แบบนี้เนี่ยไม่ได้เน้นแค่เฉพาะขนส่งคนหรือว่าสินค้าเท่านั้น แต่เขาเน้นการพัฒนาในทุกมิติค่ะ
ลูกค้า True อยากได้อะไรใช้ True Point อยากได้เน็ตเพิ่มใช้ True Point อยากโทรนานๆก็ใช้ True Point อยากเพิ่มวันใช้งานก็ใช้ True Point ทั้งหมดเนี่ยไม่ต้องใช้เงินแค่ใช้ True Point ลูกค้า True Move H แลกแพ็คเสริมเริ่มต้นเพียง สอง True Point แลกเน็ต โทร โซเชียล หรือวันเพิ่มได้ไม่จำกัด แลกได้ง่ายๆ แค่กดปุ่มสิทธิพิเศษรูปหัวใจ แล้วเลือกแลกได้ตามต้องการ ก็รับสิทธิ์ได้เลย ลูกค้า True อยากได้อะไรใช้ True Point หนึ่ง ตุลาคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่แอป True ไอ ดี
ความดีทำได้ทุกวันครับ ไม่ต้องรอโอกาสพิเศษนะครับปั้นจันอยากเชิญชวนทุกคนนะครับ ร่วมบริจาคเงินให้โครงการ Let Them See Love ครับ สนับสนุนกระบวนการปลูกถ่ายอวัยวะและดวงตากับสภากาชาดไทย มอบชีวิตให้กับผู้ป่วยอีกหลายชีวิต ช่วยกันทำความดีนะครับ พลังแห่งการให้อยู่ในมือทุกคนครับ
ตั้งแต่วันนี้ ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ไหว้หลวงพ่อเหลือวัดหงส์ชมต้นตะเคียนยักษ์มีชีวิตรุกขมรดกแผ่นดินแห่งเมืองพิจิตร สาวแบงค์ผันตัวขายกุยช่ายเวเฟอร์เพื่อสุขภาพแป้งบางผักเต็มคำ ติดตามได้ในเรื่องดีๆทั่วไทยบ่ายสามโมงตรงวันนี้
กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของ ecc focus นะคะ เดี๋ยวเรามาฟังมุมมองของคณะที่ปรึกษาด้านความยั่งยืนกันต่อค่ะ อันนี้เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดชลบุรีด้วย นั่นก็คือความเห็นจากทางประธานหอการค้าชลบุรีค่ะ รวมถึงข้อเสนอในการพัฒนาเชิงพื้นที่หรือว่าที่เราเรียกว่าเป็น area base ด้วย ลองดูนะคะว่าจะเข้ามาช่วยพัฒนายกระดับคุณภาพชีวิตให้กับประชาชนในพื้นที่ได้ยังไงค่ะ
ชลบุรีเราความจริงอย่างหลาย ๆ ท่านก็รู้อยู่แล้วก็คือเจริญอยู่ละถ้ามีรถไฟฟ้าเข้ามาด้วยเนี่ยมันจะตอบโจทย์ จังหวัดเราเพิ่มขึ้นอีกมากวันนี้อย่างที่มานะครับผมชอบมากเลยนะฮะที่เอาสินค้าประจำแต่ละ จังหวัดที่เราผ่านมาแล้วก็เอามาให้กับ คณะกรรมการแต่ละท่านได้ชิมถ้าเป็นไปได้ผมมองว่าอย่างเงี้ยมันก็ดีอย่างนะครับเราได้เอามา present นะครับแล้วก็มองว่าเหมือนกับว่าไม่จำเป็นต้องซื้ออะฮะรถไฟฟ้าอาจจะแบบว่าพ่วงแพ็กเกจไปได้ไหมว่าอาจจะแต่ผมอยากได้เป็นสินค้าชุมชนฮะอาจจะไม่จำเป็นต้องเป็นของฝากประจำเมืองเพราะของฝากประจำเมืองพวกนี้เขาเป็นความจริงเป็น เอส เอ็ม อี จริงฮะแต่ เอส เอ็ม อี ที่ประสบความสำเร็จมากๆ แต่เราอยากจะกระจาย รายได้ลงสู่ชุมชนนะเราจะทำยังไงที่เราจะไปช่วยคนที่ ประกอบธุรกิจเหมือนกันสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้นมาได้แล้วสินค้าของเขาสามารถมาเป็นของฝากของกินอยู่บนรถไฟฟ้าความเร็วสูงนี้ได้ถ้าเป็นไปได้ว่าถ้าเกิดรถไฟฟ้าความเร็วสูงเรามาเนี่ยเราจะทำยังไงที่จะดึงคนนอกจากไปเที่ยวแค่ในพื้นที่ พัทยาศรีราชาหรือว่าบางแสนนะครับเป็นไปได้ไหมว่าเราสามารถดึงไปที่ พื้นที่ นอกๆออกไปได้เพราะความจริงเรามี ทั้งอาหารทั้งแหล่งท่องเที่ยวเราสามารถสร้าง มูลค่าเพิ่มกับตรงนั้นได้แล้วผมมองว่าตรงเนี้ยมันจะตอบโจทย์ของความยั่งยืนอย่าง ชัดเจน
พัฒนาแบบ area base นั่นหมายความว่าการเก็บข้อมูลของเราเนี่ยเราจะไม่เก็บเฉพาะสถานี แต่เราควรจะเก็บชุมชนที่เราวิ่งผ่าน ส่วนใหญ่นะครับเมื่อมี Data ตรงนี้แล้วเราก็จะรู้ว่าเขาทำอะไรมีพื้นที่เยอะแค่ไหนมีทักษะอะไรบ้างแล้วเราอาจจะ identify หรือหาสินค้าที่มีศักยภาพไม่ใช่สินค้าที่มันดังแล้วแล้วก็พัฒนาตรงนั้นเพิ่มการมาต่อยอดของดังแล้วเนี่ยมันทำง่ายแต่การที่เราจะเข้ามาแล้วสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับของที่ยังไม่ดังและมี potential เนี่ยอันเนี้ยมันจะสร้าง real economic impact ให้กับคนในชุมในชุมชนอย่างแท้จริงเราก็จะไม่มีคนมาบอกบอกว่าพวกเราทุกคนเดินมาแล้วก็มา skim คือหยิบเฉพาะของดีแล้วก็เอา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 ไปขึ้นหิ้งแต่ไม่ไม่ไม่ทำอะไรกับของที่มีศักยภาพในการพัฒนาอื่นๆเลยนะครับสิ่งต่างๆเหล่านี้ผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นสิ่งที่ทำได้แต่มันต้องเริ่มต้นจากการเดินได้เข้าใจว่าสภาพแวดล้อมเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็ดีใจที่ได้มีส่วนร่วมในการทำอันนี้แล้วก็คิดว่าจะจะนำองค์ความรู้มาใช้ประโยชน์ให้ให้มากที่สุดครับขอบคุณ
ต้องยอมรับนะคะว่าความคิดความเห็นของแต่ละท่านล้วนมีประโยชน์และจุดประกายให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนโดยมุ่งเน้นความสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนสร้างงานสร้างรายได้โดยที่วิถีชีวิตยังไม่เปลี่ยนไปจากเดิมและไม่ละทิ้งการบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สอดรับกับความมุ่งมั่นของคุณสุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ในฐานะประธานคณะกรรมการบริหารบริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อมสามสนามบิน ที่ต้องการให้เกิดการพัฒนาอย่างยั่งยืนควบคู่ไปกับการพัฒนาชุมชนที่ทุกฝ่ายต้องได้ประโยชน์ร่วมกัน
แต่ในยุทธศาสตร์หรือในใน ยุทธวิธีที่เราวางเนี่ย เรามองว่าแต่ละสถานีเนี่ยเราจะต้องหาพื้นที่เพียงพอที่จะพัฒนานะครับซึ่งในกรณีนี้เนี่ยเราพูดถึง concept หรือว่าโครงสร้างพื้นฐาน ทางด้านที่เราเรียกว่า Smart City นะครับแม้ว่าอาจจะยังไม่ได้เป็น City เนี่ยแต่มันจะเป็นศูนย์กลางใหม่ของเมือง นะครับเพราะฉะนั้นมีความสำคัญมากๆที่การเป็นศูนย์กลางใหม่ของเมืองเนี่ยเราต้องคำนึงถึง การ ทำให้มัน เป็นเมืองอนาคตได้จริงๆ โดยการวาง master plan แล้วก็โครงสร้างพื้นฐาน ที่จะผสมผสานเรื่องของการพัฒนาชุมชนและความยั่งยืน นะครับกระบวนการในการใช้พลังงานกระบวนการในการสร้างงานสร้างอาชีพ นะครับกระบวนการที่จะผลักดันให้ชุมชนที่ขยายวงออกไปนะครับ สามารถที่จะได้รับประโยชน์ นะครับอย่างยั่งยืนด้วยนะครับแล้วก็สร้างงานสร้างคนไปด้วยดังนั้นการวางแผนอันนี้เพื่อให้ความความเชื่อมโยงอันนี้ทำให้ แต่ละเมืองแต่ละเมืองดีขึ้นเนี่ยผมคิดว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องใหญ่ทีเดียวแล้วก็จะเป็นเรื่องของการวางแผนในแง่ของการเชื่อมโยง มาที่ตัวสถานี และสถานีไปที่โซนต่างๆของเมือง ครับ ก็ยังแต่ละสถานีเนี่ยในที่สุดเนี่ยจะต้องวางตัว Master Plan ขึ้นมา ซึ่ง Master Plan ของเราเนี่ย ก็คงจะต้องเป็นสองชั้นนะชั้นหนึ่งมันแน่นอนก็คือเป็นเรื่อง commercial ใช่ไหมฮะแต่อีกชั้นหนึ่งเนี่ยเป็นชั้น ground work ก็คือเป็นเรื่องความยั่งยืน นะครับและจะต้องเป็นเรื่องการพัฒนาชุมชน ตรงนี้ครับเป็นส่วนที่ ผมคิดว่า ในในโครงสร้างหรือการวาง architect ในยุคต่อไปเนี่ย เรื่องความยั่งยืนและการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะต้องควบคู่ไปด้วยกัน แล้วก็เกิดเป็นสถานการณ์ที่มัน ทุกฝ่ายชนะหมด นะครับไม่ได้มีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งได้ประโยชน์แต่ผู้เดียวแต่ทุกฝ่ายต้องได้ประโยชน์อันนี้ก็จะเป็นความท้าทายของท่านที่ปรึกษาทุกท่านพวกเราทุกคนด้วยนะครับว่าเราจะสามารถวางผังหรือตัว Master Plan เนี่ย ให้เป็นการที่ช่วยสร้างโครงสร้างพื้นฐานใหม่ ให้กับแต่ละเมืองที่เราจะผ่านเนี่ยได้ยังไงบ้าง
โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมือง สุวรรณภูมิ และอู่ตะเภา ประกอบไปด้วย เก้า สถานีค่ะ ได้แก่ดอนเมือง บางซื่อ มักกะสัน สุวรรณภูมิ ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ศรีราชา พัทยา และที่อู่ตะเภา ซึ่งมูลค่าโครงการไม่น้อยเลยนะคะ กว่า สองแสนห้าหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ตัวโครงการนั้นประกอบไปด้วย หก ธุรกิจหลัก นั่นคือการบริหาร Airport Rail Link ซึ่งบริษัทจะเข้าไปดำเนินงานในเดือนตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การขยาย Airport Rail Link จากพญาไทไปดอนเมือง และยังมีการดำเนินงานรถไฟความเร็วสูง ห้า สถานี จากสุวรรณภูมิไปสิ้นสุดที่สนามบินอู่ตะเภา การพัฒนาเชิงพาณิชย์ สาม โครงการ คือการพัฒนาพื้นที่รอบสถานีขนส่งมวลชน หรือ ที โอ ดี สถานีมักกะสันประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ไร่ และยังมี ที โอ ดี สถานีศรีราชา ยี่สิบ ไร่ และการพัฒนาพื้นที่ภายในสถานีรถไฟความเร็วสูง ห้า สถานีค่ะ ส่วนความคืบหน้าโครงการในการประชุมคณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือว่ากพอ ที่มีนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมปีนี้ รายงานว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยจะส่งมอบพื้นที่เฟสแรกในเดือนมกราคมถึงเดือนกุมภาพันธ์ปีหน้าและถัดไปในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะส่งมอบพื้นที่ในช่วงดอนเมืองถึงพญาไทค่ะ และในช่วงนี้เราไปติดตามรายงานพิเศษชุดรถไฟความเร็วสูงเชื่อมเศรษฐกิจไทยเศรษฐกิจโลกค่ะ
รถไฟฟ้า Airport Rail Link เปิดให้บริการมาร่วม สิบ ปี โดยบริษัทรถไฟฟ้ารฟทจำกัดผู้ให้บริการได้ปรับกลยุทธ์การให้บริการมาอย่างต่อเนื่อง แม้จะมีข้อจำกัดในการพัฒนา แต่ปัจจุบันก็นับว่ามีการพัฒนาการให้บริการไปไม่น้อย ทำให้มีจำนวนผู้โดยสารที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่อง จากที่มีผู้โดยสารใช้บริการวันละ สองหมื่น คน ปัจจุบันขยับมาถึง เก้าหมื่น คน ในช่วงก่อนโควิด สิบเก้า
ผู้โดยสารที่กรุงเทพฝั่งตะวันออกไม่ใช่เป็นด้านสถานีลาดกระบังสถานีบ้านทับช้างหัวหมากรามคำแหงอะไรพวกนี้ มีความนิยมสูงมากนะแล้วสุดท้ายเราก็เลยต้องเปลี่ยนรถเอ็กเพรสนะฮะซึ่งซึ่งตอนแรกจะเอาใช้บริการนักท่องเที่ยวก็ต้องเปลี่ยนมาใช้มามาให้บริการรถ เป็นรถซิตี้ไลน์แทนนะฮะก็เพราะว่าจริงๆแล้วรถซิตี้ไลน์เนี่ยจะรองรับคนได้ประมาณแค่วันละ สี่หมื่นห้าพัน คนต่อวันแต่ช่วงนั้นเนี่ย ผู้โดยสารประมาณสัก หกหมื่น คนต่อวันยิ่งปัจจุบันก่อนโควิดเนี่ยขึ้นไปถึง เก้าหมื่น เกือบแสนนะฮะฉะนั้นรถรถมันไม่พอเพียงก็ต้องเอาเอาเอ็กเพรสมาวิ่งให้บริการ
สำหรับ Airport Rail Link ปัจจุบันให้บริการอยู่ แปด สถานี พญาไท ราชปรารภ มักกะสัน รามคำแหง หัวหมาก บ้านทับช้าง ลาดกระบัง สุวรรณภูมิ ระยะทาง ยี่สิบเก้า กิโลเมตร และในโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม สาม สนามบิน จะมีการก่อสร้างเพิ่มเติมอีก สอง สถานีคือ ดอนเมือง บางซื่อ ระยะทาง ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร จะทำให้ Airport Rail Link วิ่งให้บริการยาวขึ้น ตั้งแต่ดอนเมืองถึงสุวรรณภูมิระยะทางรวม ห้าสิบ กิโลเมตร สามารถทำความเร็วสูงสุดที่ หนึ่งร้อยหกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ใช้เวลาเดินทางเพียง สามสิบ นาที สอดคล้องและรองรับการขยายตัวทางเศรษฐกิจของประเทศ ซึ่งตามแผนการเข้าไปบริหาร Airport Rail Link บริษัทรถไฟความเร็วสูงสายตะวันออกเชื่อม สาม สนามบิน จะเข้าไปบริหาร Airport Link เส้นเดิมที่มีอยู่ในช่วงไตรมาส สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะมีการพัฒนาและปรับปรุงการให้บริการในจุดสำคัญสำคัญ ให้ผู้โดยสารได้รับความสะดวกสบายมากขึ้น เช่นการเพิ่มจำนวนเที่ยววิ่งให้มีมากขึ้น การบริหารจัดการผู้โดยสารในสถานีให้ได้รับความปลอดภัย และได้รับความพึงพอใจจากการใช้บริการสูงสุด และการวางแผนการจัดหารถ ตลอดจนการเปลี่ยนและตกแต่งภายในสถานีให้ตอบโจทย์การใช้งาน เพื่อให้ผู้ใช้บริการได้รับประสบการณ์ที่ดีที่สุดในอนาคตอีกด้วย รถไฟฟ้า Airport Rail Link นับเป็นเส้นทางสำคัญที่ทำให้ประชาชนที่อยู่ในชานเมือง สามารถเดินทางเข้าเมืองได้อย่างสะดวกมากขึ้น ขณะเดียวกันก็ช่วยแก้ปัญหาการจราจรให้คนเมืองได้เป็นอย่างดี อีกทั้งยังช่วยลดมลพิษในเขตกรุงเทพและปริมณฑล เรียกได้ว่ารถไฟฟ้า Airport Rail Link เป็นอีกหนึ่งการขนส่งมวลชนที่ช่วยยกระดับการเดินทางและคุณภาพชีวิตของประชาชนได้อย่างแท้จริง
และคุณผู้ช สามารถติดตามรายการ ecc focus ได้ใหม่ทุกวันศุกร์บ่ายสองโมงครึ่งถึงบ่ายสามโมงทาง ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก ค่ะ รู้อย่างเข้าใจฟังแล้วเข้าถึงสู่ Thailand สี่จุดศูนย์ ไปกับ ecc focus วันนี้หมดเวลาแล้วมุกลาคุณผู้ชมไปก่อนเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ถามให้รู้ อืม ไม่ได้นะ น้องหมาน้องแมว อันตรายกินไม่ได้ น้องๆรู้ไหมคะ ว่ามีอาหารบางอย่างที่น้องหมาน้องแมวกินไม่ได้นะ ถามให้รู้ ตอน อาหารต้องห้ามของน้องหมาน้องแมว ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับร่างกายของน้องหมาน้องแมวกันก่อน ถึงน้องหมาน้องแมวจะเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม